อย่าพึ่ง
เอายาใจเย็นใจเย็น
ได้เลย
ได้เลยนะ
พร้อมไปจ้า
ไปเลยไปเลยไปเลย
คำถามแรกบิวกิ้นมองว่าตัวเองมี personality อะไรยังไงที่ตรงกับแบรนด์ HP บ้าง
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่อง efficiency มาว่าเราใช้เวลาอย่างคุ้มค่าใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าเพราะว่าจริงๆแล้วHP ก็ ค่อนข้าง ทำให้ workflow ของเรามันสะดวกสบายมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อแอปหรือว่าความคุ้มค่าใน ของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมว่าจริงๆแล้วผมว่าผมเองอะไรเงี้ยค่อนข้างแบบทำอะไรหลายๆอย่างในระยะเวลาที่แบบจำกัด
ไว้ฟรี
ทำให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุด
ในวันที่วุ่นๆแบบนี้มี product อะไรที่อยากแนะนำให้พี่ไหมครับ
ในวันวุ่นๆแบบนี้นะครับก็ ปรินเตอร์ครับผม เพราะว่า เราจะได้ใช้ชีวิตแบบสบายๆเพราะว่าเราก็จะได้ สั่งปริ้นได้จากมือถือผ่านแอปของเขาแล้วก็ ใช้แบบหมึกอย่างคุ้มค่า ทำให้เราแบบคุม cost ได้สบายๆแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรเราก็ มี บริการที่เขามาดูแลให้ตลอด 24 ชั่วโมงทั้งหมด 24/7 เลยนะครับมาเมื่อไหร่ก็ได้ดูแลให้เราตลอด แล้วก็เอาเครื่องมาเปลี่ยนให้เราด้วยนะครับ เป็นปรินเตอร์ HP อ้าวพี่หายไปไหนแล้วครับ
พี่เขาหนีไปแล้วพี่ลูก
สองคำถาม
อาขึ้นมาทางนี้ค่ะลูก ตรุษจีนที่ผ่านมายังไงคะ
ตำนานมากตำนานบันได
บันไดวน
อ๋อ ก็เป็นเหมือน จริงๆก็เป็นอย่างนี้มาแบบเป็นสิบสิบปีแล้วครับแต่ว่า ก็ดีใจนะทุกปีก็จะได้กลับไปเจอญาติๆแล้วก็ได้แบบไปทำถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยก็คนรอก็ดีครับ
ต้องยืนเป็น stand
เป็นมุมเดิมบันไดเดิมเนี่ยครับแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยแต่ว่าทุกปีก็จะมีแบบบางอาเจกอโกบางคนเขาก็มีลูกบางคนเริ่มแบบมีน้องมีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบบางท่านผู้ใหญ่เขาก็เริ่มโตบางคนก็เริ่มไม่สะดวกมาอะไรเงี้ยแต่ก็มีการเพิ่มสมาชิกกันไปเรื่อยๆทุกปีครับ
อย่างแต่ละปีคือพี่ได้นับไหมว่าแบบมีกี่คน
โอ้เลิกนับนานแล้วครับ <laughs> เลิกนับนานแล้ว
แต่เรามันไม่พอยืนมันไม่พอยืน
ใช่หลังๆเหมือนว่า generation ป๊าผมอะไรเงี้ยเขาเริ่มแบบมีลูกมีอะไรแบบ น้องๆเต็มเลยเป็น10 20 คนหลังๆก็มาบางคนมาบางคนไม่มาบางคนโตเขาก็ไปเรียน summer course ไปอยู่ต่างประเทศบ้างอะไรเงี้ยก็เพิ่มจำนวนกันไป
ยังต้องต่อบันไดอยู่
ต้อง เดี๋ยวให้ AI ต่อให้
เอ่อ
บรรยากาศวันนั้นเป็นไงบ้างคะบิวกิ้นสนุกสนานขนาดไหน
ก็สนุกสนานนะครับเหมือนจริงๆเราก็ เหมือนเราก็เจอกันเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเหมือนงานแต่งพี่ชายงานแต่งพี่ชายก็เจอกันหรือว่าแบบเวลามี งานไหว้อะไรเงี้ยครับก็แต่ทุกครั้งที่ไปเจอกันรวมญาติมันก็จะเป็นเหมือนแบบโอ้โฮ เหมือนงานเลี้ยงรุ่นครอบครัวครับทุกคนก็จะมาโอ๊ย คุยกันเสียงดังโช้งเช้งแล้วก็แบบว่าเมาท์กันสนุกสนาน มัน gathering กันผมว่ามัน ก็น่ารักดีแล้วก็ทุกครั้งเราก็เห็น คุณอาคุณน้าที่ก็เหมือนว่าเราตั้งแต่เราเกิดมาเราก็เห็นมาตลอด
ต้องยืน standee ถ่ายรูปเลยไหม
ก็ เขาก็ภูมิใจนะครับภูมิใจ ก็ได้นานๆเจอกันทีก็มีบ้าง
แต่คอมเมนต์เพื่อนรักเรา rerun มาทุกปีเลยนะ
อ๋อ
เรื่องคนบนจ้า
อ๋อ ก็ตามนั้นแหละครับ <laughs> เรารักกันดีไงหมายถึงว่าเราแต่ปีนั้นรูปมันออกมาตอนที่
ซีรีส์
พี่ยงเขาดังพอดีก็ เลยโดนจับโยงเฉยเลยครับ
แต่ว่าเป็น CEO แล้วยังได้อั่งเปาอีกเหรอ
เออ
ได้สิครับ
เอ้าเราเป็น CEO แล้วนะต้องเป็นฝ่ายให้ไหม
เรายังไม่เราแจกเฉพาะเหมือนว่าทีมงานแต่หมายถึงว่าในเครือญาติคือถ้าเรายังไม่แต่งงานน่ะเรายังไม่ต้องแจก ใช่แล้วพี่ชายผมแต่งก็คือเขาก็แจกผมยังไม่แต่งงานผมก็รับซองไว้เรื่อยทุกปี
หลายคนลุ้นว่าในซองนั้นมันหนาขนาดนั้นโอ้มันเข้าเยอะไหม
โอ๊ยไม่เยอะหรอกครับแต่หมายถึงว่าผมว่าญาติเยอะเราก็ให้กันเป็นแบบเป็นพิธีอะไรอย่างเงี้ยครับซองละแบบ คนแบบหลักร้อยหลักพันเองนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นอาม่าเป็นอะไรงี้ก็อาจจะแบบเขาก็จะให้เงินขวัญลูกทุกปีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ให้คุณพ่อไปบ้างให้อาม่าไปบ้างเราก็แลกเปลี่ยนกันไปเป็นเหมือนพิธีที่เราแสดงถึงความห่วงใยต่อกันมากกว่าว่าเรา ยังนึกถึงกันแล้วก็ดูแลกันเชื่อคุณ
กิ้นเก็บไว้ไหมเก็บไว้แบบไม่ใช้เก็บไว้ทุกปีทุกปีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ครับใช้ทุกแหลกครับ
ไม่ใช่
<laughs> ใช้ ใช้ เรื่อยๆอะครับ
อาม่าอวยพรอะไรบ้าง
อาม่าเขาก็อวยพรให้ ขอให้เหมือนว่าพบเจอแต่สิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ปีข้ามปีใหม่ขอให้เป็นปีที่ดีแล้วก็เขาส่วนใหญ่เขาจะชอบห่วงเรื่องสุขภาพเขาจะคิดว่าผมแบบเป็นคนทำงานหนักนอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วผมแค่ตื่นสายกว่าเขา <chuckles> อา
น่าจะเป็นแบบอาม่าเขาภูมิใจในตัวเราไหมกับความสามารถกับการเดินทางของเราที่แบบเอ้ยทุกวันนี้เป็น CEO เองแล้ว
ผมว่าเขาก็อุ่นใจแหละครับผมอุ่นใจเห็นแบบเห็นลูกเห็นหลานว่าเติบโต มาแล้วก็เหมือนว่าเลี้ยงดูตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเขาพอเป็น culture แบบฮ่องกงจีนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะค่อนข้าง เหมือนห่วงลูกห่วงหลานมากแบบโตไปแบบจะ ทำงานอะไรจะทำจะ เอาตัวรอดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือหมายความว่าโตไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาเห็นแล้วเขาก็ภูมิใจว่า ตอนเด็กๆแบบ ถึงจะ ขี้โวยวายโตมาก็ดูจะ
ดูดีเนอะ
มีทางไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาชมต่อหน้าบ้างไหม
พี่เป็นห่วงอะไรอาม่าบ้าง
อะไรนะ
พี่เป็นห่วงอะไรอาม่า
อาม่าเหรอ
อายุอาม่าก็เยอะ
ก็ผมว่าหลักๆก็คือเรื่องสุขภาพแต่จริงๆเรื่องอาม่าผมเขา ค่อนข้างแข็งแรงมากครับทุกวันนี้ก็ยัง เดินได้พูดได้ทุกอย่างปกติยังค่อนข้างปกติอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาช่วงหลังๆเขาก็จะเริ่มมีความรู้สึก เหมือนเชื่อว่าตัวเองจะแบบ จะกลัวไปหมดเลยอย่างเงี้ยเหมือนมีความกลัวว่าตัวเองจะเป็นโรคนั้นกลัวว่าตัวเองจะเป็นโรคนี้กลัวว่าตัวเองจะไม่แข็งแรง อะไรอย่างเงี้ยแต่หมายว่าจริงๆแล้วภาพรวมก็ยังแข็งแรง
ป้ากับม้าล่ะ
อาม่าโอ้โห
แฮปปี้
happy ครับก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขตลอดไปเที่ยวไปอะไรผมก็เหมือนเจอความสุข
จริงๆตรุษจีนเขามีวันจ่ายวันไหว้วันเที่ยวเนาะ
ครับ
วันเที่ยวของพี่กิ้นมีไหมลูก
วันเที่ยวก็วันจ่ายวันไหว้วันเที่ยวเนี่ยมีผมซ้อมคอนเสิร์ต แล้วผมก็แวะไป
เอาตรุษจีนเขาไม่ให้ทำงานไม่ใช่
เจอ
ไม่ได้ทำงานไง
หรอ ตรุษจีนเขาไม่ทำงานนะ
ผมไม่ได้ทำงานนะครับ
แล้วผมทำอะไร
ผมไปซ้อมคอนเสิร์ตนี่คือผมไป หาความสุขเปิดต้นปี
เพลิดเพลิน
เรามองว่านั่นคือ
เพราะผมไปซ้อมคอนเสิร์ตแล้วผมมีความสุข
เออ
แล้วผมก็ได้มีความสุขผมก็จะได้มีความสุขแบบนี้ไปตลอดทั้งปี
ไม่นับเป็นการทำงาน
ไม่นับ
ไม่นับเป็นการทำงานครับ นับเป็นการ
มีความสุข
หาความสุข
มีแผนไปบ้างไหมถ้าเกิดว่าเดี๋ยวจบคอนเสิร์ตแล้วจะพักหรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่างานทั้งปีเลยไม่ได้พัก
คิดว่าไม่พักแล้วครับเพราะว่า ปีแล้วพักมาทั้งปีแล้ว ตอนนี้ก็ มีแผนหลายอย่างในหัวนี้ที่ผมรู้สึกว่ามัน พอเราได้ไปเบรกมาระยะเวลาหนึ่งเหมือนเรามีโอกาสได้ตกตะกอนเลยหลายอย่างแล้วพอมันมีหลายอย่างที่มันค้างใจผมว่าตอนนี้มันก็เริ่มมาวางล็อตที่จะทำเรื่อยๆก็คือปีนี้ก็เป็นปีที่ ค่อนข้าง สนุกเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวจบคอนเสิร์ตก็จะมีทัวร์
เออทัวร์กี่เมืองที่ประกาศออกมาแล้วต่างประเทศ
ก็ตอนนี้ประกาศมาทั้งหมด4ที่ครับที่ก็จะมีที่ มาเก๊า สิงคโปร์เกาหลีแล้วก็ฮ่องกง แต่ว่าของฮ่องกงนี่ยังไม่ได้ประกาศวันกำลังแบบเดี๋ยวจะมา confirm ในภายหลัง
เรายก full scale ไปเลยไหม
ก็ จริงๆอาจจะไม่ได้ full scale นะครับ
ไม่มีอะไรลูก
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
หมายถึงว่า 100% เพราะว่าจริงๆหมายถึงว่าบางทีเราก็ต้องไปซับทีมงานที่นู่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่า โครงสร้างหลัก head production หรือว่าการ choreo หรือว่า ความที่เป็น ทีมของ Music Quality เราก็พยายามจะ เอาไปให้ได้เยอะที่สุดจริงๆก็ ก็ผมว่า ผลไป ไม่เท่าเมืองไทยแต่ว่า
เกือบ
เกือบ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 ครับเพราะโครงสร้างโชว์มันก็ค่อนข้างจะ มาในธีมเดียวกัน
อย่าง line up เพลงอะไรแต่ละเมืองก็ต้องแตกต่างกัน
อาจจะมีเพลงพิเศษบ้างแต่ว่า ในโครงสร้างหลักก็คิดว่าอาจจะเป็นโชว์
ประกาศขายตั๋วไป
ยังเลยครับ
เอาแน่นอนเตรียมตัวไว้หรือ้ยัง
โอ ย ไม่หรอกครับ อ๋อที่ไปทานข้าวกันใช่ไหมครับอ๋อ ก็ ไม่มีอะไรครับก็จริงๆก็แค่เหมือน catch up กันอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้ว ผมว่าแต่ละคนเราก็จะ แวะไปเจอคนนั้นแวะไปเจอคนนี้แต่ว่าผมว่าเราไม่ได้มารวมตัวกัน นานแล้วอะไรเงี้ยผมว่า <coughs> มีแบบกลุ่มพี่เจมีไนน์แล้วก็มารวมเจอกันจริงใครว่างก็มาหลักๆก็คือชวนพี่ยงมาแล้วก็ ชวนหวาดไปใครว่างก็มาเจอกัน
จบโปรเจกต์ มีอะไรเอามีอะไรทางโน้นมีอะไรบอกเลย
หมายถึงว่าหรือว่าจะมีโปรเจกต์พิเศษหรือเปล่ารวมตัวกันแบบนี้
ก็มีครับโปรเจกต์พิเศษของเราก็เป็นโปรเจกต์ กินแชร์ หรือเปล่า ไม่ใช่พูดเล่น ไม่มีครับก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มยุ่งแล้วก็ไม่ได้มาเจอกันแล้ว
โบราณ
แล้วก็ผมเองก็ยุ่งด้วยช่วงนี้ก็ เดือนนี้ก็ค่อนข้างเข้มข้นแต่ว่าถ้าเกิดว่า ว่างๆก็คงมาเจอกันอีกเรื่อยๆครับ
แต่สกายบอกว่าจะพยายามมัดให้ได้3 เดือนครั้งเลย
อะไรนะ
สกายบอกว่าจะพยายามมัดให้ได้3 เดือนครั้ง
สกายเนี่ยนัดยากสุดเลยโอ้โห
หรอ
คิวเขายากครับเขาเป็น
อืม
เขาแบบ
อ่ะ
เขาแบบอะไร
เขาน่ารัก
อ๋อ
เขานัดยาก
อ๋อ
เขาน่ารัก
เออ
จริงๆคิวเรากับคิวสกายไหนยากกว่ากันดีกว่า
โอ้ยสกายอยู่แล้วฮะ
เออ
ใครก็รู้สกายตอนนี้เขาโนหนึ่ง
โอ้ เราก็หนึ่ง
โน
เรา
ฮะ
สองโนสอง
แล้วโนอะไรเราโนอะไร
โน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 
พี่อยากรู้ว่าโนสองคือใครถ้าสกายโนหนึ่ง
สกายโนหนึ่งครับ
เออ
โนสอง ในเรื่องไหนครับ
เอา
ในเรื่องความว่างความว่าง
วันว่างในเรื่องความยุ่งเหรอครับ
เออ
ก็น่าจะเป็นพี่องค์
พูดเหมือนสกาย
แต่ก็ผมว่าบางทีแบบรวมๆเพราะว่า บางทีแบบก็จะมีคนที่ได้แล้วไม่ได้แต่หลังๆก็คือถ้ารอมาครบก็ไม่ได้เจอกันทุกทีเราก็ ปล่อยไปตาม จังหวะ
โอเคนะขอบคุณครับ
ใช่ไหมครับ
เจ้า
อันนี้คือจบแล้วใช่ปะ
เราผิดไปแล้วนะ
แล้วก็กด อ่ะต้อง เก็บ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 